พระอรหันต์อิงคทะ เป็นหนึ่งใน 18 อรหันต์ ปางนี้เป็นปางถือถุงย่าม จะเห็นว่ามีถุงย่ามสะพายบ่าอยู่ด้านซ้าย สื่อรหัสแห่งธรรมะถึงการมีปิติใจในสันโดษ ยินดีในสิ่งที่ตนมีตนได้ หรือความพอเพียงนั่นเอง หากมีความยินดีในความพอเพียงก็สามารถบรรลุธรรมได้ พระอรหันต์อิงคทะปางถือถุงย่ามนี้ เป็นหนึ่งใน 18 อรหันต์ชุดที่ได้รับมอบจากรัฐบาลกวางเจา อนึ่งคำว่า 18 อรหันต์หลายคนเข้าใจว่าเป็นท่าทางในการฝึกสมาธิหรือกำลังภายในของเส้าหลิน แต่ 18 อรหันต์ในที่นี้เป็นอรหันต์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีชื่อปรากฏอยู่เป็นหลักฐานในคัมภีร์ธรรมสถิต